สวัสดีครับ ผมเจรถตู้ลพบุรีนะครับ วันนี้มีรถมารีวิวนะครับ เป็นโม่งน้อย GL ไฟฟ้าแท้นะครับ ไปดูรอบคันกัน รถจัดทรงหล่อๆนะครับ ของแต่งครบๆคันนี้นะครับ ดูรอบคันกัน บอดี้สวยนะครับคันนี้ เป็นล้อแม็กขอบ 18ไปดูรายละเอียดกันครับ นี่ฮะคันนี้แปลงหน้าเป็น 2014 เรียบร้อยนะครับ แปลงหน้าเป็น 2014 ไฟนี่เป็นไฟลูกแก้วนะครับ ไฟตัดหมอกเป็น daylight นะครับ ไฟตัดหมอกเป็น daylight เรียบร้อยละ กระจกข้างนี่เป็นเวนจูรี่นะครับ กระจกข้างเป็นเวนจูรี่ นะครับ ล้อแม็กขอบ 18 จัดทรงสวยๆ ยางใหม่นะครับ ปี 22 นะครับ ยางใหม่ ช่วงล่างคันนี้จัดว่าเด็ดครับผม เป็นช่วงล่างของ ร้านตู่สุพรรณนะครับ มีกันโคลง นะครับ โช้คปรับระดับ หน้าหลัง นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูภายในกันก่อนนะครับคันนี้ นี่นะครับเป็นกระจกไฟฟ้า เป็น GL ตรงรุ่นนะครับ คอนโซลหน้านี่เป็น Kevlar นะครับ Kevlar เป็นงานคาร์บอนนะครับ มีจอ Android ทีเด็ดครับคันนี้วางเกียร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ วางเกียร์ออโต้มาตรงรุ่นนะครับ เก๊ะกลางนี่เป็นเก๊ะกลางญี่ปุ่น นะครับอเนกประสงค์ เป็นของญี่ปุ่น เบาะหน้าตรงรุ่นญี่ปุ่น เป็นงาน Japan ครับ เบาะหน้าเป็นของ รถตัวญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวไปดู ประตูสไลด์คันนี้บอกแล้วของแต่งท่วม นี่นะครับ ประตูสไลด์เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้า ไปดูข้างในกัน นี่ พาชม บันได VIP นะครับคอนโซล VIP เบาะเอาผ่า20ตรงรุ่นนะครับเบาะเอาผ่า20ตรงรุ่น เห็นไหม รางนี่สไลด์ได้นะครับเบาะสไลด์มาถึงหน้าสุดได้เลยอเนกประสงค์ครับ ภายในคันนี้ สวยมาก นะครับ เป็นหลังคาดาวนะครับหุ้ม Alcantara ทั้งคันนะครับ แอร์นี่เป็นแอร์ไมโครบัสเรียบร้อยนะครับ หลังคาสวยมาก ผมบอกเลยคันนี้ทีเด็ด นะครับ นี่ภายใน อันนี้จะเป็นจอนะครับเป็นจอ มีจอให้ครบๆนะครับภายในครบเลยคันนี้ ไม่ต้องทำอะไรแล้วภายในนะครับเด็ดมากคันนี้ เบาะสไลด์ เดินหน้าหน้าหลัง ประตูออโต้ เห็นไหมครับ ทีเด็ดบอกเลยไปดูแอร์ด้านหลังกัน ไปดูด้านหลัง นี่ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแต่งนะครับ ไฟท้ายแต่ง ช่วงล่างการันตีโดยตู่สุพรรณครับผม ไปดู ฝาท้าย นี่เป็นตู้แอร์ไมโครบัสนะครับตู้แอร์ไมโครบัสภายในข้างหลังสวยมาก ยิ่งมองยิ่งสวย นะครับ พื้น ปูลามิเนต นะครับเป็นลามิเนต ภายในนี่แดมทั้งคันนะครับเดี๋ยวผมแงะให้ดูก็ได้นี่ แดมหมดทั้งคัน นะครับ ม่าน VIP ติดใหม่ นะครับ รถค่อนข้างเลี่ยมสะอาด เกียร์ออโต้นะครับ ไปผมพาดูช่วงล่าง หน่อย เห็นไหม ช่วงล่างของตู้สุพรรณครับ มีกันโคลง เข้าโค้งไม่มีโยน ไปดูคอนโซลหน้า นะครับ พวงมาลัยนี่เป็น multifunction นะครับ เพิ่มเสียง ลดเสียง เลื่อนได้หมด นะครับ ส่วนประตู เราสั่งเปิดตรงมือเปิดนี้ได้เลยนะครับ ประตูเปิดแล้ว นะครับ เป็นระบบมี slow หน้า slow หลังนะครับ slow หน้า slow หลังของแต่งท่วมผมบอกแล้วคันนี้ ไปดู ซอกหน้าซอกหลังนะครับ ซอกประตูคนขับนะครับนี่รถไม่มีโดนนะครับซอกสวยๆ สันสวยๆนะครับ คันนี้นี่อะไหล่ท่วม เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรง ฝากระโปรง ดูซอกด้านหน้ากัน นะครับ ชื่อ นี่นะครับ ซอกด้านซ้ายนะครับรถไม่มีโดนนะครับ นี่รถ ไม่มีโดนมานะครับไม่มีโดนหน้า มีซอกครับด้านขวานะครับ น้ำมันเบรกถ่ายให้ใหม่น้ำยาคูลแลนถ่ายให้ใหม่นะครับเรียบร้อย มีแผ่นเพจยังอยู่ครบนะครับ มีอินเตอร์หน้าแอบซิ่งนิดๆคันนี้นะครับอินเตอร์หน้า รถคันนี้สวยมากผมบอกให้เลย นะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดห้องเครื่องให้ดู จื้อปิดจอขึ้นก่อน ไปเปิดเครื่อง ดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องสะอาดมากนะครับ นี่นะครับ ระบบเครื่องระบบหัวฉีดอะไรผมจัดการให้เรียบร้อยหมดแล้วผมเช็คให้หมดแล้วนะครับ สวยจริงครับคันนี้ นะครับ ชุดช่วงล่าง เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่าง นี่นะครับช่วงล่างอันนี้ เก็บละเอียดมาแล้วเก็บมาหมดแล้วนะครับ ของตู้สุพรรณเต็มระบบนะครับ บอกให้เลยอันนี้ สุดสวย นะครับ ทีวีเครื่องเสียงติดครบรอบคันนะครับ ทีวีเครื่องเสียงติดครบรอบคัน ภาษีไม่ขาดเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน รถหล่อๆอย่างนี้ของครบๆอย่างนี้นะครับ คุ้มครับผม ผมเปิดไว้ที่ราคา 555,000 บาท 555,000 บาท ปีรถปี 2009 นะครับ เป็น ม่วงน้อยหรือว่าไฮเอ็ดนะครับ ตัว GL นะครับ ปี 2009 ฟังก์ชัน ออปชันครบๆนะครับ ครบๆเลยคันนี้ 555,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อที่เจรถตู้ลพบุรีนะครับ หรือเป็น Facebook เจบ้านรถตู้มังคอมนะครับ จะเป็น YouTube เจรถตู้ลพบุรีนะครับ จะเป็นเพจ Facebook ชื่อเจรถตู้ลพบุรีนะครับ 096-595-0190 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ หรือจะเป็น ID Line 096-595-0190 นะครับ ฝากติดตามคันนี้ด้วยนะครับ ช้าไม่ทันแน่นอนครับผม เดี๋ยวจะมารีวิวรถสวยๆให้ดูใหม่ครับ สวัสดีครับ